สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรม Kick Off ฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ ในเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และอสม.นับคาร์บลดโรค NCDs จังหวัดสมุทรปราการ ปีงบประมาณ 2568 นายกิติกร โล่สุนทร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off ฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ ในเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และอสม.นับคาร์บลดโรค NCDs จังหวัดสมุทรปราการ ปีงบประมาณ 2568 เพื่อยกระดับการสาธารณสุขไทย และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพในทุกมิติ ณ วัดบางพลีใหญ่ กลางอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งมอบชุดอุปกรณ์การทำงาน Health Station ให้ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.เพื่อนำไปใช้ปฏิบัติงานลดโรค NCDs กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จากนั้น เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์ให้แก่เด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในพื้นที่อำเภอบางพลี และเยี่ยมชมนิทรรศการการดูแลสุขภาพของหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ในจังหวัดสมุทรปราการ ในปีงบประมาณ 2568 กระทรวงสาธารณสุขได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ในการสานต่อนโยบาย การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัส HPV เพื่อเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนลดอัตราการป่วย และการเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกในอนาคต รวมถึงได้ขยายการให้บริการวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์จำนวน 1 เข็ม ให้กลุ่มเป้าหมายหญิงอายุ 11 ถึง 20 ปี ที่ยังไม่เคยมีประวัติรับวัคซีน โดยมีเป้าหมายให้หญิงไทยอายุ 11 ถึง 20 ปี ทั่วประเทศได้รับวัคซีน HPV ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคน ภายในปีงบประมาณ 2568 สำหรับจังหวัดสมุทรปราการในวันนี้มีกลุ่มเป้าหมายเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ต่อปี การศึกษา 2567 เข้ารับการฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์จำนวน 200 คน นอกจากนี้จังหวัดสมุทรปราการเห็นความสำคัญตามนโยบายคนไทย ห่างไกลโรคไม่ติดต่อ เรื้อรัง NCDs NCDD ได้ด้วยกลไกอสม.เพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข เป็นแกนนำสุขภาพของชุมชนช่วยส่งเสริม ป้องกันและควบคุมโรคเชิงรุก ให้ความรู้ประชาชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ที่สามารถลดการป่วยด้วยโรค ไม่ติดต่อเรื้อรัง ก่อนเข้าสู่ระบบการรักษา รวมทั้งการคำนวณการกินคาร์โบไฮเดรต คาร์บต่อวัน โดยการมอบชุดอุปกรณ์การปฏิบัติงาน อสม.เช่น เครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว เครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องวัดความเค็ม Salt Meter ในการดำเนินการตรวจคัดกรอง และการนับคาร์บลดโรค NCDs ให้กับอสม.ในการดูแลประชาชนในพื้นที่ภายใต้นโยบาย คนไทยห่างไกลโรคและภัยสุขภาพ
ก็วันนี้เองทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านรัฐมนตรีเองเรามีนโยบายที่จะ ทำให้ผู้หญิงไทยเนี่ยห่างไกลจากมะเร็งปากมดลูกนะครับ เราก็เลยจัดการรณรงค์ในการฉีดวัคซีน HPV นะครับซึ่งก็จะได้ผลกับในวัยเด็กนะครับคือตั้งแต่ 10 ขวบไปจนถึง 20 ขวบตอนนี้เองกระทรวงสาธารณสุขเองเราเนี่ยก็ปูพรมนะครับว่าให้ทางหน่วยงานสสจ.จังหวัดต่างๆเนี่ยทางโรงพยาบาลที่มีความพร้อมเนี่ยเข้าไปตะลุยฉีดที่โรงเรียนนะครับก็เน้นเด็กป.5 นะครับก็เด็กป.5 ก็จะอยู่ในช่วงวัยที่ 10 ถึง 11 ขวบเราก็ให้ทางสสจ.เนี่ยสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเข้าไปดำเนินการฉีดปูพรมทุกโรงเรียนไปนะครับแต่ว่าก็จะค่อยๆขยับไปของสมุทรปราการเนี่ยจริงๆเราก็มีการฉีดไปแล้วถึง 29,000 โดสนะครับ 29,000 เข็ม ซึ่ง เราก็จะทยอยฉีดไปเนี่ยให้กับเด็กไทยอายุ 10 ถึง 11 ขวบเนี่ยให้ครบทั่วประเทศและหลังจากที่เราฉีดให้เด็กป.5 ครบแล้วเนี่ยเราก็จะมาเชิญชวนให้ เด็ก ที่อยู่ในช่วงอายุ 11 ขวบถึง 20 ขวบเนี่ยมารับวัคซีนต่อไปเพราะว่าการที่ได้รับวัคซีน HPV เนี่ยมันก็จะเป็นตัวป้องกันมะเร็งปากมดลูกของหญิงไทยได้นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ย มะเร็งปากมดลูกเองเนี่ยมันเป็นอันดับ 2 มะเร็งของหญิงไทยเลยอันดับ 1 ก็เป็นมะเร็งเต้านมที่ทุกคนจะคุ้นเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับอันดับ 2 เองเนี่ยเป็นมะเร็งมดลูกนะครับเราก็คิดว่าถ้าการที่เรารณรงค์ในการให้ผู้หญิงได้รับ ผู้หญิงเด็กหญิงไทยทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีน HPV ตัวนี้เนี่ยในอนาคตเองเนี่ยอัตราการป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกเองก็จะลดลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของการ เปิดรณรงค์โครงการฉีดมะเร็งปากมดลูกในวันนี้ครับก็ทางโดยท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยก็มีนโยบายที่อยากจะให้คนไทยเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็ไปดูข้อมูลเราก็พบว่า ผู้ป่วยส่วนใหญ่เองเนี่ยเกิดจากโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อนะครับหรือโรค NCD มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของทางท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วโรคNCD เองเนี่ยโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อเนี่ยมันป้องกันได้นะครับมันป้องกันอย่างไรเนี่ยมันก็คือป้องกันจากการกินให้เป็นนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของว่าท่านเองก็เลยไปทำงานค้นคว้าศึกษาว่ากินให้เป็นเนี่ยจริงๆมันคืออะไรจริงๆก็คือการที่กินตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปเพราะว่าถ้ามากจนเกินไปเนี่ยตัวคาร์โบไฮเดรตเองก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและตัวน้ำตาลเองเนี่ยมันก็จะไปทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันแบบมีการ ไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเป็นที่มาที่ไปของการเป็นโรคความดันโรคเบาหวานโรคอะไรต่างๆคราวนี้ทำอย่างไรที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชน ทางท่านรัฐมนตรีเองก็นึกถึง พี่น้องอสม.เพราะว่าพี่น้องอสม.เองเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดกับทางประชาชนทั่วไปการที่เรานำความรู้ในการที่จะดูแล ตัวเองในการที่จะกินให้เป็นเนี่ยผ่านทางอสม.ไปเนี่ยก็เราก็เชื่อว่ามันก็จะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยเข้าไปถึงประชาชนของเราแล้วก็พยายามที่จะชักชวนให้ทุกคน กินเป็นไม่ป่วยนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อถ้าเรากินให้ถูกจำนวนคาร์บที่แต่ละคนควรจะได้รับในแต่ละวันครับก็เป็นที่มาของการที่เราพยายามรณรงค์ผ่านทางพี่น้องอสม.ให้ช่วยเป็น กลไกในการดำเนินการผลักดันความรู้ตรงนี้เนี่ยไปสู่พี่น้องประชาชนของเราต่อไปครับ